สวัสดีค่ะ หนูหยกค่ะ ตอนนี้นะคะ หนูหยกก็ไม่ได้ทำอะไร เมื่อเช้า เมื่อเช้าตอนประมาณแปดโมง ตอนนี้เก้าโมงสามสิบห้าละ เมื่อเช้าตอนแปดโมง หนูหยกก็เอารถนะคะ ไปทำค่ะ ไม่ได้เป็นอะไร วันนี้ location มาในห้องสวยงาม สวยหรู อ่า วันนี้เอารถไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ แต่ว่าทางศูนย์บริการบอกว่า สองชั่วโมง หนูหยกก็เลยมา แต่งหน้านิดนึง นี่ไม่ได้ติดขนตา เพราะว่าวันนี้กะจะให้ชิวๆอ่ะ แต่มันไม่ชิวมั้ง แป๊บนึงนะ นี่งับผมไว้ เดี๋ยวต้องสยายก่อน สยายความงามของเราออกมา แบ็คกราวด์ด้านหลัง ไม่อยากบอกเห็นแบบๆ ให้ให้ลุ้นนะคะ ว่าจะออกมาดูดีหรือว่าน่าเกลียด <laughs> น่าเกลียดซะมากกว่า ก็ ก็เราเป็นคนเซอร์อะ แขนใหญ่มากเลย ค่ะ เสร็จแล้วออกมาประมาณนี้ ไปดูกันข้างนอกที่มันมีแสงหน่อย
แครอทมีวิตามิน
เกโรโร
หวยออกทุกวันแกฮะหวยออกมันออกทุกวันหวยอ่ะ
นี่คือมุมที่แบบถ้าถ่ายรูปนะก็จะอยู่ประมาณนี้คือจะปิดส่วนเหม่งไว้แล้วก็
อะไรหวยหวยออกทุกวันโอ้แกรู้เรื่องปักหมุดไว้ปักหมุด
บ๊ายบายค่ะ